ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าฮีโร่คลาส S นั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและมีชื่อเสียงมากที่สุดของสมาคมฮีโร่ แต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถลักษณะนิสัยบุคลิกที่แตกต่างกันไป วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฮีโร่คลาส S กับข้อมูลเล็กๆน้อยๆของพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องของใคร เชิญรับชมได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ฮีโร่คลาส S อันดับที่สองเซนริสึโนะทัตสึมากิหรือที่รู้จักกันในนามพายุทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัว อันดับที่หนึ่งรูปลักษณ์ ทัตสึมากินั้นเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่มีส่วนสูงค่อนข้างน้อย หรือจะพูดง่ายๆก็คืออีเตีย มักจะถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอว่าเธอนั้นอายุน้อย
มาชนแก้ว
เหล้าขาวสี่สิบดีกรีเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับเด็กนะ
เอ้ย ฉันไม่ใช่เด็กนะบักหัวล้าน
เอ้ยผมละเห็นใจเธอจริงๆ แต่จริงๆแล้วเธอมีอายุ ยี่สิบแปด ปี อีกไม่กี่ปีก็จะเข้าสู่วัยทองแล้ว เธอมีใบหน้าที่ดูยังเป็นเด็ก มีดวงตาสีเขียวมรกต และมีผมสีเขียวม้วนงอตามธรรมชาติ เธอมักจะสวมชุดเดรสสีดำแขนยาว และมีชายผ้าผ่าขึ้นที่ขา ทำให้สามารถอวดเรียวขาของเธอได้ เป็นที่น่าแปลกใจ ไม่ว่าเธอจะใช้พลังรุนแรงขนาดไหน ก็ไม่ทำให้ชายผ้าตรงกลางนั้นเปิดขึ้นได้เลย จึงเป็นปริศนาว่าเธอนั้นได้ใส่กางเกงในหรือไม่ แล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไมวะเนี่ย และเธอสวมรองเท้าส้นเตี้ยสีดำ บางครั้งเธอก็ถูกวาดในรูปแบบคอมิกที่เรียบง่ายของอาจารย์วันอยู่บ่อยๆ อันดับที่สองบุคลิก ทัตสึมากิมีบุคลิกที่ดูหยิ่งๆ และค่อนข้างจะไม่สนใจคำพูดใคร เจ้ากี้เจ้าการอารมณ์ร้อนไม่ค่อยมีความอดทนหงุดหงิดง่าย ชอบใช้ให้ไปล้างจานซักผ้าถูบ้านทำกับข้าว นิสัยแบบนี้มันช่างเหมือนคนที่บ้านผมเลย ทัตสึมากิไม่ชอบการถูกเมิน หรือการถูกเรียกว่าเด็ก เอออาจารย์ปลอดภัยดีนะครับ โอ้เจนอตฉันหิวแล้วสิไปหากินซกเล็กกันเถอะ
เหมือนฉันงั้นเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกบ้า ก็ไม่รู้ทำยังไง แต่เข้าไปในยานนั่นเองเหรอ เป็นแค่ระดับปีแท้ๆมายุ่งทำไมฮะ
หุบปากได้แล้วยายเด็กบ้าเลยเจนอต แม้ว่าเธอจะดูหยิ่งๆ แต่เธอก็รู้ว่าเธอนั้นต้องกำจัดมนุษย์ประหลาด และหน้าที่ของเธอในฐานะฮีโร่นั้นคืออะไร เธอมักจะรู้สึกเบื่อเมื่อเธอไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์ประหลาด เธอจึงพยายามออกตามหามนุษย์ประหลาดเพื่อต่อสู้ในเวลาที่เธอว่าง แม้ว่าเธอจะดูเข้มแข็ง แต่ลึกๆแล้ว เธอนั้นไม่ชอบอะไรก็ตามที่มันทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวในอดีตอันมืดมนของเธอทำให้เธอรู้สึกรังเกียจมนุษย์ประหลาด หรืออาชญากรที่ทำเรื่องเลวร้ายกับพวกเด็กๆ อันดับที่สาม สิ่งที่ชอบและไม่ชอบ สิ่งที่เธอชอบนั้นก็คือน้องสาวของเธอที่ชื่อว่าฟูบุกิ เป็นน้องสาวที่มีรูปร่างหน้าตาคนละเทียบคนละแดนกับเธอเลย โอ้นั่นมันบักแตงโม เธอชอบการออกไปฝึกฝนในพื้นที่ที่มีบริเวณกว้าง เพื่อให้เธอได้ใช้พลังอย่างเต็มที่ สิ่งที่เธอไม่ชอบนั้นก็คือพวกฮีโร่ผู้ชายที่ชอบอวดเก่ง และพวกที่ชอบเห็นว่าเธอเป็นแค่เด็กน้อยกระโปกกะโหลกกะลา แต่เธอก็ยังแสดงให้เห็นอยู่หลายครั้งว่าตัวเธอนั้นเคารพและนับถือในตัวคิงเป็นอย่างมาก อันดับที่สี่ พลังและความสามารถ ในฐานะฮีโร่คลาส S อันดับที่สอง ทัตสึมากินั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก เธอเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ทรงพลังมากที่สุดในบรรดาฮีโร่ทั้งหมด และยังเป็นผู้ใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้อีกด้วย ฟูบุกิได้กล่าวว่าทัตสึมากินั้นเป็นเหมือนดั่งสัตว์ประหลาด ทัตสึมากิยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับไซคลอสที่หลอมรวมร่างกับโอโรจิได้เป็นอย่างมากอีกด้วย รวมถึงสามารถบดขยี้ร่างขนาดยักษ์ของไซคลอสจนกลายเป็นเศษเนื้อได้อย่างง่ายดาย อันดับที่ห้า พลังเหนือธรรมชาติ ไซโคคิเนซิส พลังจิตเคลื่อนย้ายวัตถุ ทัตสึมากินั้นเป็นผู้ใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งที่สุด เธอสามารถควบคุมก้อนหินขนาดใหญ่หลายร้อยก้อนได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถหยุดกระสุนทำลายล้างจากยานของโบรอสได้ทั้งหมดในทีเดียว รวมถึงส่งมันกลับคืนไปด้วยพลังจิตของเธอ เธอยังสามารถบังคับก้อนหินที่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับภูเขาหรือมากกว่าได้หลายสิบก้อนในทีเดียว ถือว่าเป็นพลังที่ขี้โกงมากเลยนะเนี่ย ทักษะในการบินด้วยพลังเคลื่อนย้ายวัตถุของเธอ เธอสามารถควบคุมร่างกายของตัวเธอเองให้บินได้อย่างอิสระ โล่พลังจิตด้วยพลังจิตของเธอ เธอสามารถสร้างโล่พลังจิตเพื่อปกป้องตัวเธอเองได้ และขนาดบาเรียของเธอยังกว้างมากพอที่จะครอบคลุมเมืองแทบทั้งเมือง อีกทั้งเธอยังสามารถควบคุมและปรับแต่งบาเรียของเธอได้อย่างอิสระ อันดับที่หก สไตล์การต่อสู้ ปรมาจารย์แห่งผู้ใช้พลังจิต ด้วยการที่เธอนั้นเป็นผู้ใช้พลังจิตที่ทรงพลังมากที่สุด ตัวเธอนั้นมีความสามารถในการใช้พลังจิตที่สุดยอดและเหนือล้ำเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี การป้องกัน และการใช้งานด้านอื่นๆ ทัตสึมากินั้นรู้แจ้งเป็นอย่างมากในการใช้พลังจิต ทำให้เธอสามารถใช้มันได้อย่างช่ำชองและเชี่ยวชาญ ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเธอไปเลยจริงๆ ทัตสึมากิจะไม่ใช้พลังอย่างพร่ำเพรื่อและมั่วซั่วเฉกเช่นพวกมนุษย์ประหลาด แต่เธอนั้นมีทักษะในการคิดวิเคราะห์และวางแผนในการต่อสู้ รวมถึงการวางกลอุบายต่างๆ อันดับที่เจ็ด ทัตสึมากิกับม็อบ ทัตสึมากิได้ปรากฏตัวในเรื่องม็อบไซโครหนึ่งร้อย ตอนที่แปด ในระหว่างการอธิบายเรื่องของพลังจิต อาจารย์วันได้กล่าวไว้ว่า ตามปกติแล้วทัตสึมากินั้นแข็งแกร่งกว่าม็อบ แต่ถ้าเกิดม็อบเอาจริง หรือใช้โหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา อาจารย์วันเองก็ไม่แน่ใจว่าใครจะเก่งกว่ากัน ถ้าสองคนนี้เกิดสู้กันจริงๆ ทุกท่านคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เอาละครับ นี่ก็เป็นเพียงข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทัตสึมากิจัง หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และหากท่านฟังแล้วชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
Until you break down. Break down.